หลุดสเปค Redmi Note 10 Pro ว่าที่โทรศัพท์มือถือราคาประหยัด ที่จะมาพร้อมกับชิปเซ็ต Snapdragon 732G กล้องหลัง 4 ตัว 64 ล้านพิกเซล ลุ้นเปิดตัวเร็วๆนี้ HUAWEI พร้อมให้แบรนด์จีนทุกเจ้าใช้ HarmonyOS หากวันหนึ่งโดนแบนไม่ให้ใช้ Google ได้เหมือนแต่ก่อน สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีในช่วงเย็นในเวลา 18:30 น.ในพูดข่าวไอทีครับ พูดข่าวที่คลิปนี้มาอัปเดตเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือของ Redmi ที่น่าสนใจอีกหนึ่งรุ่นพร้อมกับการเคลื่อนไหวของ HUAWEI เกี่ยวกับแบรนด์จีนในประเทศนะครับก่อนไปชมข่าวสารฝากเพื่อนกดถูกใจกด Subscribe ช่องของเราด้วยเพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่เรามาอัปเดตแบบนี้กันเป็นประจำทุกๆวันครับ มาที่ข่าวแรกครับ Xiaomi เป็นแบรนด์หนึ่งนะครับที่มีการเปิดตัวสมาร์ทโฟนหลายรุ่นและบ่อยครั้งมากเลย หลังจากที่มีการเปิดตัว Mi 11 ไปหมาดๆเองล่าสุดก็มีข่าวของ Mi 11 Pro Mi 10i Redmi Note 9T ตามมาติดๆเลยล่าสุดก็มีข้อมูลของ Redmi Note 10 Pro หลุดออกมาอีกแล้วครับ สเปคบางส่วนของ Redmi Note 10 Pro ปรากฏขึ้นบนฐานข้อมูลของ FCC โดยใช้รหัสโมเดล M2101K6G ตามข้อมูลที่ระบุว่าเป็นสมาร์ทโฟน 4G ที่รองรับเครือข่าย GSM แล้วก็ WDMC และ LTE พร้อมกับรองรับ Wi-Fi Dual Band Bluetooth NFC เรียกได้ว่าครบครัน มาพร้อมกับระบบ MIUI 12 ตั้งแต่เราซื้อเครื่องนี้มาครับ ถึงแม้ว่า FCC จะไม่ได้เปิดเผยสเปคเพิ่มเติมออกมาให้เราได้ทราบกันนะครับ แต่มีข้อมูลผู้ใช้ของตัว Xiaomi เนี่ยระบุว่า Redmi Note 10 Pro จะใช้หน้าจอเป็น IPS LCD ที่รองรับอัตรา refresh rate สูงถึง 120 Hz พร้อมด้วยเทคโนโลยี MEMC ครับชดเชยการเคลื่อนไหวของภาพ ช่วยให้ภาพไม่แตกไม่เบลอ กล้องหลัง 4 ตัวความละเอียดระดับ 64 ล้านพิกเซล พร้อมกับเลนส์ Ultra Wide Macro และ Depth Sensor ตามข้อมูลฐานชุดปัจจุบันครับ นอกจากนี้ยังมีการบ่งบอกในเรื่องของแบตเตอรี่ด้วยว่าจะมาถึง 5,050 มิลลิแอมป์ชิปเซ็ตเป็น Snapdragon น่าจะเป็น Snapdragon 732G ขณะนี้ยังไม่ทราบข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือ Redmi Note 10 Pro มากมายเท่าไหร่นักนะครับ ถ้าหากมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมมากกว่านี้เรามาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งครับ มาต่อที่ข่าวที่ 2 ครับ ถือว่าHUAWEIเนี่ยสปอร์ตมากเลยนะครับ หลังจากที่มีการออกมาพูดข้อมูลเพิ่มเติมล่าสุดผู้บริหารระดับสูงของHUAWEIนะครับได้ออกมาประกาศพร้อมอนุญาตให้เพื่อนบ้านแบรนด์สมาร์ทโฟนชาวจีน สามารถใช้ระบบปฏิบัติการตัวใหม่ของพวกเขาได้อย่าง Harmony OS หากวันหนึ่งพบปัญหาว่ารัฐบาลสหรัฐเนี่ยทำเหมือนกับHUAWEIนะครับก็คือแบนไม่ให้ใช้ Google Mobile Service แล้ว โดยคนที่ออกมาพูดนะครับก็คือริชาร์ดหยูคนเดิมที่ดำรงตำแหน่ง CEO และพิธีกรบรรยายฟีเจอร์ต่างๆตามงานเปิดตัวเนี่ยแหละครับซึ่งเขาบอกว่าเพื่อนๆบ้านจีนไม่ว่าจะเป็น Xiaomi Oppo Vivo OnePlus เนี่ยสามารถที่จะขอใช้ Harmony OS ของพวกเขาได้เลยไม่ติดขัดถ้าวันหนึ่งเกิดผิดใจกับรัฐบาลสหรัฐแบบเขา แน่นอนว่าจริงๆแล้ว Harmony OS ถูกพัฒนาขึ้นมาสำหรับการใช้งานบนอุปกรณ์ของHUAWEIเท่านั้น แต่ริชาร์ดยูเผยว่าหากเกิดปัญหาไม่คาดฝันเกิดขึ้น ยกตัวอย่างเช่น Xiaomi โดนแบน Google Mobile Service พวกเขาก็พร้อมที่จะกางโต๊ะหารือออกร่วมกับแบรนด์นั้นนะครับ เพื่อที่จะใช้ HarmonyOS สามารถรันบนสมาร์ทโฟนของพวกเขาได้อย่างไม่ติดขัดนั่นเอง วันใดวันหนึ่งนะครับหากแบรนด์จีนทุกเจ้าหันมาใช้ระบบ HarmonyOS ขึ้นมาจริงๆ อย่างที่ริชาร์ดอยู่บอก พวกเขาอาจจะลดการพึ่งพา Google ได้แบบจำนวนเยอะมากเลยทีเดียว เรียกว่าสามารถเกิดการแข่งขันแบบไกลๆในเรื่องของการทำการตลาดผูกขาดต่างๆเนี่ยได้อย่างมากเลยทีเดียวครับ แน่นอนหนทางยังอีกยาวไกลนะครับHUAWEIถ้าหากจะก้าวขึ้นมาสู้กับ Google ได้แบบสมน้ำสมเนื้อ ก็ต้องรออีกสักระยะหนึ่งนะครับถึงจะสามารถที่จะพัฒนาและขึ้นมาสูสีได้นั่นเองครับ และนี่แหละครับก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่มาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารดีๆรีวิวดีๆแล้วก็เราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดไลค์กันด้วยนะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนกับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย